ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็น พี่น้องทั้งฝั่งไทยและพี่น้องทั้งต่างประเทศก็ยินดีเมิดสุผู้สู่คนเข้าสู่ ช่องบ่าวแอร์ช้ยบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ การมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางเข้ามาหาเอ้ยในพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มีเสียงรบกวนหยังก็บ่าวแอก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องก็เสียงจักจั่นดังอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> อยู่ใกล้พอดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียงจักจั่นน้อยน้องเอ้ยมันก็ปกติมันก็ชีวิตยามวิตหยังนะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินมา กับทีมงานคือเก่าพ่อพี่น้องมีทั้งบ่าวไส้แล้วก็ทั้งสาวบัวคำพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็มาเบิ่งไอ้เฮือนของเอ้ยในเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็สร้างก็กำลัง เพิ่นได้ ขึ้นโครงขึ้นหยังเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นมื้อเพิ่นว่ามื้อดีเนาะก็ เป็นตั้งเสาตั้งหยังพ่อพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็บ่ได้เดินทางเข้ามาก็ทางก็ค่อนข้างลำบากไว้น้องอะฝนตกแนวช่วงนี้เนาะก็มันก็ทางเปื้อนทางหยังก็บ่ได้ถ่ายทางให้เบิ่งเนาะก็ตั้งแต่คลิปแรกๆก็บ่แอก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งทางเข้าบ้านก็น่าจะรู้แล้วไว้น้องเนาะก็ก่อนสิเข้ามาฮอดบ้านเพิ่นก็บ่ธรรมดาไว้น้องอะเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางไอ้แม่พิลมเปรมพงษ์หลายๆเด้อที่ว่าเพิ่นได้ช่วยสร้าง เฮือนซานให้ทางเอ้ยในเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะให้มีแบบเฮือนซานอยู่เนาะแต่ว่าเฮือนซานเก่าเพิ่นก็แบบมันหักแล้วพ่อพี่น้องเนาะแบบขางมันพ่อพี่น้องอะเนาะ ก็ตอนนี้เพิ่นก็สิได้เฮือนใหม่อยู่แล้วพ่อพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพ่อพี่น้องก็มื้อนี้ก็ได้มากับทีมงานคือเก่าเนาะแล้วสบายดีบ่ไทย <laughs> สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ได้มานำบ่าวเอเพิ่นมื้อนี้เพราะว่าหยุดไถไร่ไถนาไปก่อนจักมื้อสองมื้อเนาะ
สบายดีจ้ะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันก็กำลังเฮ็ดนาเนาะมีแต่
โดยแม่นแล้วเพราะว่าไถนาก็เมื่อยเนาะก็เลยอยากขอหยุดพักผ่อนแหน่จักหน่อยหนึงนะก็ได้มานำบ่าวเอเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้
มาสู่ต่อเนาะมื้อนี้สบายดีสาวบัวคำบ้านนาเนาะ
โดยแม่นแล้ว
สบายดี
เป็นจังได๋ซุมื้อนี้นะหายหน้าหายตาบ่ได้เห็นลงคลิปลงหยังนะย่าล่ะบ่
ยังยากว่าเอง
ยากคือกันเนาะ
โดยปลูกข้าว
ปลูกข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็ช่วงนี้มันก็เป็นนาเริ่มเฮ็ดนาแล้วทุกคนเนาะหยังก็ ยูทูบเบอร์ก็เฮ็ดนาคือกันเด้เนาะ รวมทั้งบ่แอ นำพี่น้องกับบ่แอก็เฮ็ดนาคือกันเนาะก็มื้อนี้ก็ได้เข้ามาทาง บ้านในๆเนาะสาวบัวคำเนาะก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเฮือนซานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็อยู่พุ่นน่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ซื้อตะปูมาให้ตะปูตอกแป้นอันนี้เนาะมื้อนั้นบ่ได้ซื้อมา3ถุงเนาะอย่างละ2โล2โลว่าสิเป็นตะปู10บ่ตะปู8บ่แล้วก็ ตะปูไอ้ตอกฝาตอกหยังเนาะซื้อมาอย่างละ2โลพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้ก็ข้าวของแพงแพงเนาะ ก็ เท่าที่บ่เอแนมเห็นพุ่นล่ะ แม่นหยังอันนี้ งัวเป็นหยังอันนี้ เอ้า
ตายเอ้าคือบ่ไป
พบมาบ่บ่
เอ้า
มาบ่บ่นี่
หมากัดบ่นี่ เออ โอ้มาข้ามมาบ่เห็นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ งัวน้อยพี่น้องเนาะ มันก็ได้เผาไผแล้วนี่นะ เนาะ คือบ่เฮ็ดหยังจะหากระปาดบ่
ปลา
เออ เออหมากัดมันพี่น้องเนาะ แบ่ง ปันบ่แอน้ำนี่เด้อ มาเห็นแล้วพี่น้องเนาะทุกคนเนาะ ใหญ่ มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้ขุดขุมบ่เนี่ย บ่ได้ขุดขุมบ่ อันนี้ก็สบายดีเด้อทางนายสร้างน้ำเนาะ โดย สบายดีไอ้นาย สบายดี อันนี้เอาตะปูตอกแป้นนะตอนนี้นะ เบิ่งเดี๋ยวบ่แอพาเบิ่งไอ้ เสาก็เนาะ เสาใหญ่ดิ ยังสิขุดลงบ่ในเสาเนี่ย
บ่แล้วสิตั้งใช้ตีนตั้งเด้
เออตั้งใส่หินเนาะ บ่ย่านมันหงายทึมบ่
ง่ายง่ายเลยได้
เนาะ เออเพิ่นก็สิใส่ เฮ็ดแบบนี้เนาะเอาหินมาใส่ไว้หน่อยเนาะ อ่ะโอเคเนาะให้น้องๆกับเมื่อกี้ก็ คุยกันนิดหน่อยเนาะ <laughs> บ่ให้ตกใจเพราะว่า มันไหม้มัน ตัวนี้อ่ะ ที่แรกเพิ่นสั่งมาเฮ็ดข้าวเนาะเฮ็ดข้าวแล้วก็ เพิ่นเฮ็ดข้าวมันน่ะ8โตให้น้องนะพอดีเพิ่นก็เสียดายไม้เนาะทางสั่งเลื่อยไม้เพิ่นก็ ตัดมาเพื่ออยู่แล้วแต่ว่า ถ้าเราต่อเกยออกมานี่ก็สิงามงามอยู่ให้น้องเนาะ เพราะไม้ตัวนี้มัน5 เมตรปลายเนาะน้อง5 เมตรปลายโอ้ย เพิ่นก็ มื้อนี้หาก็ตั้งโครงเนาะวานเพิ่นก็มาบากหยังบ่าทั้งเสาทั้งหยังไว้อยู่ให้น้องเนาะ ไม้อะเป็นไม้ดีเลยเนาะไม้เป็นไม้ยางให้น้องเนาะ ไม้ยางไม้หยังก็งามไม้ต้นเดียวนึงให้น้องเนาะ ต้นเดียวแต่ว่าต้นใหญ่ให้น้องอะ ก็งาม4คูณ4เนาะก็บ่ได้ใหญ่ไอ้บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องเสานี่คือแบบ รับประกันเลยพี่น้องเอ้ยได้หลายปีแท้เสานี่ เสาเป็นแบบเป็นเสาไม้แดงเนาะไม้คือแบบ เขาไว้มาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์พวกไอ้ หน้าต่างอิหยังพ่อพี่น้องก็มันก็คล้ายๆกับไม้ประดู่นี่แหละพ่อพี่น้องเนาะแต่ว่าเนื้อมันก็ได้ คล้ายๆกันอยู่ไม้อันนี้ ถ้าเฮ็ดเป็นเสาเหลี่ยมมันก็แพงพ่อพี่น้องนะถ้า ไอ้ต้นละพัน ต้นละพันถ้าเป็นไอ้เสาเหลี่ยมเสาหยังเนาะ ก็มื้อนี้เพิ่นก็สิได้ตั้งโครงตั้งหยังไว้เนาะก็น่ามื้ออื่นน่าจะเป็นมื้ออื่นบ่พี่น้องสิได้ซื้อสังกะสีแล้วก็ซื้อไอ้ ฝามาให้พี่น้องเนาะ แต่เบิ่งทางนี้อะแบบมันกว้างคักอีหลีพี่น้องเนาะ กว้างแบบ4คูณ4เนาะกว้างใหญ่คักอีหลี ถ้าแม่น ต่อเกิดหยังมานี่ก็ คักคักคักอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันต่อออกมา2เมตร50ก็สิพอดีงาม
ออกมาบ่
แต่ว่าพ่อกะได้บ่สังกะสีนี่ประมาณข้างละจักแผ่นพอ ข้างละ10บ่หรือว่าข้างละ9ประเมินได้บ่ สังกะสี
ข้าง ประมาณมุง
10บ่ ข้างละ10เนาะพอเฮ็ดแต่เก้ามาก็ข้างละ10บางทีก็เก้าก็มี
บ่อนเก้าแผ่นครึ่งนะ
เก้าแผ่นครึ่งบ่
คัน5 เมตรแล้วมันเก้าแผ่นครึ่ง
กะตีจักพุทธนี่9พุทธบ่หรือ10พุทธ
มันก็ขึ้นแทบมันสิโยกกันเด้อใช่ไหม
เอ ออ๋อแล้วจากนั้นเนาะแล้วก็ให้ทั้งไอ้
โทรบอกมือ
ให้ไอ้นายโทรบอกเนาะ ว่าต้องใส่9ฟุตบ่หรือ10ฟุตนะ ก็ไม่ส่วนนี้ก็เป็นแป้นน้ำแล้วก็ไอ้สิเฮ็ดไอ้ ไม้เส้นฝาก็นำไว้น้องเนาะ ก็ที่แรกเพิ่นว่าสิตั้งอยู่บริเวณด้านหลังบ่แอแน่ว่าน้องเนาะ ตั้งบริเวณตรงนี้เนาะแล้วก็ แต่เพิ่นเปลี่ยนแผนอะไรหันหน้าไปใช้เอ้ยนี่ บอกไอ้นาย ปิ้นหน้าไปใช้ปิ้นหน้าขึ้นเหนือบ่
อ้าวช่างเพิ่นหันให้ปิ้นหน้าไปพ้นคอยจะผีหลอกคอยปิ้นหน้า
ย่านผีหลอกเหรอ ปิ้นหน้าไปโรงเรียนมันสิย่านผีหลอก ปิ้น
หน้ามาพี่แล้วปิ้นหัวไปพ้นคอยยันผีหลอกแล้วก็เลยปิ้นหน้ามาพี่
เนาะปิ้นหน้าไปโรงเรียนก็คักคักอยู่ได้ปิ้นหน้าไปโรงเรียน อ่ะก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่อยก็ได้เข้ามาไอ้เบิ่งไอ้ทางเฮือนซานของไอ้นายเพิ่นเนาะเพิ่นก็กำลังไอ้ ตั้งโครงตั้งหยังก็มื้อนี้ก็น่าจะแล้วพ่อพี่น้องเนาะแต่มื้ออื่นน่ะบ่อยก็สิได้เข้ามาซื้อสังกะสีเพิ่นเนาะก็ได้สอบถามเรื่องสร้างเพิ่นก็ยังกะบ่ถูกเนาะว่าไอ้สังกะสีต้องใช้ จักพุดพ่อพี่น้องเนาะก็ยังว่ารอขึ้นเสาดังก่อนแล้วก็เพิ่นสิแทกเนาะว่าต้องใช้จักพุดพ่อพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนนะได้พ่อพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็มันก็ฝนๆแน่นะมืดครึ้มฝนแน่ก็แดดแน่พ่อพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิตกบ่เพราะว่า บ่แอก็สิออกก่อนเนาะว่ายันถ้าฝนตกก็ทางเข้าบ้านเพิ่นน่ะบ่ว่ามันเป็นทางเข้ามาเฮ็ดใหม่เนาะเพราะว่า ถ้าฝนตกแล้วมันออกลำบากพ่อพี่น้องเนาะว่าขี้ตมขี้โลขี้โคลนมันก็ติด ติดรถติดหยังไว้น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่อยากก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางไอ้ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นก็ซื้อแม่พี่ลมเป้มพงนี่แหละพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ช่วยสร้างเฮือนซานในทางไอ้เอ้ยในเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็ดีมกดีใจนำเพิ่นหลายแล้วก็ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีก็ขอให้เพิ่นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นสมดังความปรารถนาของเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นการเงินการงานเพิ่นก็ขอให้ร่ำๆรวยๆขึ้นเด้อแม่เด้อก็ขอให้เพิ่นสุขกายสำบายใจเด้อที่เพิ่นได้มาช่วยพี่น้องชาวลาวที่ว่าทุกข์ยากลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีมกดีใจนำละนำเพิ่นหลายบ่แอกันเนาะ กามื้อนี้บ่แอก็สิได้เดินทางกลับก่อนพ่อพี่น้องเราก็ต้องขอกราบสบายดี FC หมดสุขุสุคนที่เข้ามาชมคลิปบ่แอก็บ่ได้กดข้ามโฆษณาก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อพี่น้องเนาะก็ต้องขอกราบสบายดีเด้อ